ขายหมดแล้ว3-4 ตัว
อ่า ขายตัวผู้
ขายตัวผู้บ่อันนี้เหลือไว้แต่ตัวเมียบ่ครับ
ตัวเมีย
ขายตัวผู้นี่เป็นพ่อพันธุ์บ่หรือยังไงครับ
ไอ้พ่อพันธุ์ด้วยก็ไอ้รุ่นนี้
โอ้ขายรุ่นนี้บ่ ราคาวัวทุกวันนี้แพงไหมครับ
แพงอยู่
ถ้าอย่าง รุ่นนี้ อันนี้กี่ปีครับ พ่อพันธุ์เนี่ย
อันนี้ยัง
อันนี้พ่อพันธุ์ชาโลเล่ครับ
ใช่เล่
ราคา อันนี้กี่ปีครับนี่ตัวนี้
อันนี้แค่ วันที่เท่าไหร่วะตุลาเนี่ย
อืม
ประมาณนี้แหละช่วงวันที่10ที่อะไรนี่แหละ ถึง
อ๋อ
60 ปี
อ๋อจะครบ4 ปี
ไอ้ถึง1 ปี
อ๋อครบ1 ปีโอ้1 ปีตัวใหญ่แล้วครับ มีคนมาถามเหมือนกันเนาะ
ถามแต่ไม่ยังไม่ขาย
อ๋อยังไม่อยากขายเปล่า
<laughs> ครับ
เผื่อพี่ผมอยากได้พิทิศผมอยากได้เลี้ยงวัวกระโดนครับ แกเลี้ยงวัวบราหมันครับ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
แกเลี้ยง อยู่ทุ่งนาแกเลี้ยง16 ตัวครับ
อ๋อ
แล้วก็เห็นแกถามอยู่แกอยากได้วัวชาโลเล่ไปเลี้ยงครับ
อ๋อ
ครับผมเผื่อแก อยากอันชอบครับเผื่อจะขายให้แกครับ อันนี้ไม่ได้ขายครับ
ถ้าถูกราคาถูกก็
อ๋อ
ปล่อยเหมือนกันแหละ
ก็มาติดต่อได้ใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ ถ้าราคาถูกก็ติดต่อได้
อ่า
โอ้โอ้โอ้สวยนะครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์ที่ไหนนี่
สวย ก็พันมาจากบ้านท่าสว่าง
เหมือน โอ้ถ้าสว่างบ่
ครับ
โอ้ครับผม ถ้าราคาถูกใจเราเท่าไหร่ครับ
ครับ
ถ้าราคาประมาณสัก
คือว่าไอ้ตัวนั้นซื้อมานู่นๆไอ้ตัว
อ๋อครับ
ไอ้หูยาวก็55,000แล้วนั่น
แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ว่าจะ วาง58,000
โอ้58ป่ะครับ
ครับ
58,000โอ้จะเป็นพ่อพันธุ์ดีนะครับนี่เนาะดูไปแล้วครับ พ่อพันธุ์เขา
ครับ
พ่อพันธุ์น่าตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่พ่อมัน
พ่อพันธุ์น่าจะเลือดร้อยนะครับ
ครับ
โอ้นี่ขนาดปีเดียวตัวปีเดียวใหญ่เลยครับ
ครับ
ใหญ่มากเลยครับ โอ้ยเนาะโอ้ถ้ามีเบอร์ติดต่อนี่เนี่ยมีไหมครับ ถ้าอยากเกิดว่ามีเบอร์พิทิศผมอยากได้สู้ราคาได้ครับ
อ๋อมีอยู่
ครับ เบอร์อะไรครับ
088
088ครับผม
704
704
0
0 0
040
040
754
0754 088 7
7040
040
754
754โอ้ถ้าสู้ราคาได้ก็ติดต่อได้ครับ
ครับ
ลุงอะไรครับนี่ ลุงไม่ถึงว่า ติดต่อลุงอะไรครับ
ลุงเสิร์ช
ลุงเสือนะครับเนาะอยู่ที่
ทุกหลัก
อำเภอเมืองครับ อยู่อำเภอนอกเมืองครับตำบลนอกเมืองครับ
ครับ
ก็ติดต่อ ราคาได้สู้ ก็อันนี้ตัวผู้มีอยู่ตัวเดียวป่ะครับ
ตัวเดียวช่วงนี้
อ๋อ มีอยู่ตัวเดียว
ครับ
มีแต่ชาโลเล่ครับ แล้วก็ให้กินหญ้าแบบง่ายๆธรรมชาตินะครับนี่
ง่ายคือว่า
อ๋อ
วัวทั้งหมดก็สองรถเข็นเนี่ยเล็กๆก็ใส่ฟางแค่นั้นเอง
อ๋อ ก็กินไม่เยอะเหมือนควายบ่ไม่เปลืองบ่
ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่
อ๋อเลี้ยงง่ายบ่ครับงั้น
ง่ายๆถ้ามีฟางเหรอ
อาหารเสริมอะไรนะให้อาหารเสริมอะไรไหม
ไม่มี ผมไม่เคย
อ๋อไม่เคยแล้วบ่
ครับ
โอ้
เลี้ยงธรรมชาติ
เราเลี้ยงธรรมชาติ
ครับ
โอ้ครับ558ก็ มันสวยดีนะครับเนาะ มันสวยดีก็พอจะน่าเล่นอยู่ครับ ส่วนมากเขาจะเล่นชาโลเล่นะครับ
ครับ มันกิน
พันหัวหยองครับหัวสิงโต
มันแบบว่ามันกินหญ้าดี
อ๋อมันกินหญ้าดีมันให้เนื้อเยอะครับ
ถ้าให้เนื้อเยอะด้วย
อันนี้น้ำหนักประมาณกี่กิโลครับนี่ถ้าประมาณนี้ครับนี่
ที่ยังไม่ได้ผมก็ไม่กล้าตีเท่าไหร่
โอ้ไม่กล้า โอ้ผมมีเงินผมอยากจะซื้อไปเลี้ยงนะครับถ้าผมถูกรางวัลครับ ผมจะซื้อไปไว้เลี้ยงที่นาครับ
ครับ
ผมปลูกหญ้าหวานหญ้านี่เปียไว้อยู่
นั่นแหละโอ้ดีที่สุดเลยครับตัวนั้น
ผมปลูกไว้อยู่ครับผมปลูกไว้ทำพันธุ์ครับ
อ๋อ
ผมปลูกไว้อยู่มันก็เกิดตามธรรมชาติของมันมันก็ สวยอยู่ครับหญ้าหวาน แต่ผมปลูกทิ้งไว้ผมซื้อมาจากในเน็ตครับ
อ๋อ
ต้นละ
เนี่ยผมก็ซื้อต้นละ2
บาท2 บาท
บาทนี่เนี่ยหวานเนี่ย
โอ้หญ้าหวานนี่บ่อ๋อนี่ของลุงครับนี่
ครับ ครับ
อ๋อที่ตรงนี้กับที่ของลุงกัน
ของพี่แต่พี่เขาไม่ได้ทำอะไร
อ๋อที่ปลูกหญ้าหวานนี่ครับนี่โอ้ครับครับครับ โอ้ที่ตรงนี้กับทั้งที่ของลุงนะครับนี่
ของพี่แต่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อที่ อ๋อที่ของพี่ที่ของพี่ชัยครับ
นี่พี่พัน
อ๋อดูครับ
เขาหมดเลยของเขา
โอ้อันนี้ทำบ้านป่ะครับ
ของผมแค่นี้เอง
ทำบ้านป่ะนี่
แต่ก่อนว่าทำบ้านแต่ไม่มีทุนพอเลยก็
อ๋อ นึกว่าทำที่ไว้วัวโอ้ทำบ้านโครงสร้างเหล็กนี่ป่ะครับนี่โอ้ยเฮ็ดหลายปีแล้วครับนี่หลายปีแล้วนี่
เลี้ยงฟางก่อน หลายปีแล้ว
ไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วเนาะแต่เหล็กยังแข็งแรงอยู่
เย้ นี่แค่2 ปีกว่าเอง
โอ้ 2 ปีป่ะ แต่ยังเหมือนเดิมนะครับสภาพ
ยังเหมือนเดิม
ยังดีๆเหมือนเดิมเลย ต่อหลังคากระเบื้องนั่นนะครับนั่นคือเบื้องครับ
เรื่อง
ดูครับผมมีความสุขเนาะอยู่เพลินดีนะครับเนาะอยู่บ้านอยู่ ฟางไม่ได้ให้เนาะครับนี่มีให้แต่หญ้านี่ครับ ให้แต่หญ้าธรรมชาตินี่ครับเนาะ
ยากนี้มันกินตอนเย็น
ครับ มาดูครับเดินไปอีกนิดนึงครับผมดูใกล้ๆครับผมเดี๋ยวขอดูใกล้ๆดูไอ้ความสวยงามนี่ ครับ
อืม ด้วย
ดูหญ้าส่วนมากจะเป็นหญ้าอะไรนี่
ธรรมชาติ
หญ้าธรรมชาติ หญ้าหวายหญ้าอะไรเนาะ
ไม่ใช่เลย
หญ้าเหมือนแถวทุ่งนาเราเลยเนาะครับผมครับ ดูครับผมโอ้นี่ ไอ้ตัวนี้แม่ผสมมาแล้วก็แม่เขาเป็นบามันวะแม่ชลเร็ว
แม่มันตัวใหญ่
อ๋อแม่ตัวใหญ่นู่นนะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้แม่ตัวใหญ่
เนี่ยไอ้หัวยาวนั่นก็สวยครับนั่นนะไอ้หัวยาวตัวนี้ก็สวยนะ
นั่นแหละ
นี่ตัวนี้สวย
55,000ซื้อมาไว้ทำแม่พันธุ์
โอ้ โอ้ครับครับครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพิชิตผมสนใจนะครับมาติดต่อได้นะครับ
ครับ
เผื่อสนใจไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้ สวยจริงๆเลยไอ้ตัวนี้ โดนใจมากเลยมันอ้วนดีครับมันตัน
อ้วน
มันใหญ่
ครับ
มันไม่ได้สูงมากแต่มันใหญ่
พวกเล่ไม่ค่อยสูงเท่าไรหรอก
มันจะประมาณนี้เนาะ
ถ้ามันก็ใหญ่กว่านี้เยอะถ้า 2ปี 3ปีมันก็ไป
ครับ แม่ก็สวยอันนี้ท้องมีท้องไหมนี่มีท้องไหมนี่
ท้องทั้งหมดเลย
โอ้ท้องไปเลยบ่
กี่ตัวเนี่ย
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ท้องปีละกี่ตัวครับ
มันก็
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ไอ้นั่นก็ออกสองตัวน่ะ
โอ้โอ้นอนอยู่นั่นน่ะ
ของแม่น่ะ
โอ้2 ปีถึงจะขายถ้าเป็นตัวเมียเก็บไว้ไม่ขายเนาะ
ครับไว้ตัวหนึ่ง
ตัวเมียแกเก็บตัวผู้แกขาย
โอ้ เป็นงั้นแหละเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะลุงดูใกล้ไหมลุงว่าลุงดูใกล้เนี่ยนี่ตัวนี้นี่นะเอ้ยนี่ อยากได้ตัวนี้ครับนี่อยากได้นี่มีเงินนี่อยากจะซื้อ3 ตัวนี่เนาะ มีเงินจะซื้อเอาตัวนี้ตัวเล็กกันนะนั่นนะ เนี่ยถ้ามีเงินจะซื้อเอาเลยนี่ สวยมากเลยครับผมลุงครับขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผม
ครับ